แล้วตอนนี้นะคะคือกับเรื่องคุณแม่ที่แบบมันดีมากเลยค่ะอันดับที่หนึ่งเรื่องคุณแม่ดีมากอันที่สองลูกก็แบบเปิดใจสบายมากขึ้นที่สำคัญคือเราอะสบายใจ แล้วเราก็ไม่มีไอ้กำแพงที่เคยแบบมันเหมือนรู้สึกว่าเราเดินแล้วมันสะดุดอะ ไม่มีอะ
ล่องลอยไปหมู่เมฆมันเบาเป็นขนนกที่โบยบินมีความสุข ชีวิตมีความสุขปลดปล่อยมันปลดปล่อยมันปลดปล่อยมันพ่อเห็นหน้าพ่อเห็นหน้าแม่
เพื่อไปสู่เป้าหมายสูงสุดของชีวิต
สุดยอด กระโดดมาปุ๊บแล้วก็กระโดดปุ๊บขึ้นมา มากระโดดกระโดดกระโดดต่อหน้าเพื่อนตรงนี้มาฝั่งนี้สุดยอดครับใครแก่ไม่ต้องกระโดดครับใครแก่ไม่ต้องกระโดด กระโดดไปเลยครับ ดู อ้าว ดูครับ ดูครับหลับตาเห็นภาพครับเห็นภาพครับภาพคุณครับภาพที่ชัดที่สุด ชัด เยี่ยมยอดมากเลยผมบอกอาจารย์ดูภาพที่หนึ่ง
สามหกห้าพันล้านค่ะอาจารย์ บริษัทชื่อสามหกห้าการ์เด้นเดคอร์เมื่อก่อนคิดว่าทำงานสาย มีความสุขมากค่ะ
พูดออกมา ปลดปล่อยมันออกมาปลดปล่อยมันออกมา น้องไปเลยไปไปพวก